วันนี้นะครับพามาดูบ้านนะครับทำเลรังสิตคลอง3นะครับราคาเบาๆนะครับกับโครงการไทยสมบูรณ์ 2 หลังนี้นะครับตกแต่งสวยงามพร้อมอยู่เลยเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับหลังนี้นะครับทำแบบสไตล์มินิมอลเลยนะครับราคาเบาด้วยหลังนี้ แต่วัสดุเนี่ยคุณภาพพรีเมียมแน่นอนนะครับผมตัวบ้านเนี่ยก็เพดานสูงนะครับนี่ผมสูง 190 แต่ว่าเพดานก็สูงขนาดนี้เลย แล้วก็ยังจะมีห้องน้ำตรงนี้นะครับสุขภัณฑ์อย่างดีนะครับสวยๆแบบนี้เลยสำหรับหลังบ้านนะครับผมเราต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามเรียบหรูแบบนี้เลยนะครับมีทั้งเคาน์เตอร์นะครับซิงค์ล้างจานแล้วก็เตาแก๊สนะครับใครทำกับข้าวเนี่ยชอบแน่นอนไม่ต้องไปทำเพิ่มเองพิเศษนะนี่มีที่เก็บของให้ด้วยนะครับนี่สองฝั่งเลยสองล็อก แล้วก็นะครับเรามีการทำพื้นที่รองรับสำหรับซักเครื่องซักผ้านะครับสำหรับโครงการไทยสมบูรณ์นะครับต้องบอกเลยว่าห้องนอนเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับนี่พื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับแต่ราคาเบาๆด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีระเบียงให้คุณด้วยนะครับนี่สามารถออกมานั่งเล่นตากลมได้นะครับนี่สบายๆอากาศเย็นๆแบบนี้ได้เลยนี่ก็จะเป็นห้องนอนด้านหลังนะครับหลังนี้2ห้องนอน2ห้องน้ำแต่ว่าได้ห้องที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมก็ถ้าใครนะครับชอบบ้านที่พื้นที่กว้างขนาดนี้นะครับแต่ผ่อนเบาๆนะครับเริ่มต้นล้านละ 3,000 เท่านั้นเองสามารถติดต่อที่เพจ Sun Up ด้านบนได้เลย